พูดธรรมะอะไรกันมาก เห็นพวกเรา นะทำหน้าที่ ในการเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับพี่น้องญาติธรรม ที่จะมาเยี่ยม มาร่วมประพฤติปฏิบัติ นั่นก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือกิจวัตรที่เราทำเป็นปกติ ก็คงจะมีความอ่อนล้าอยู่พอสมควร แต่ในความ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านั้น ก็คือการประพฤติปฏิบัติ การประพฤติธรรมอยู่ในตัว การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ทำให้เรามีความอดทน มีความอดกลั้น มีความเสียสละ ทำลายความขี้เกียจความเห็นแก่ตัว ถ้าเรามอง ในมุมนั้น ผู้ที่มีฉันทะมีความพอใจ มีศรัทธาในการทำก็จะได้ประโยชน์ เห็นพวกเราทั้งหลายได้กวีกวาด ตั้งแต่ตื่นมาตีสามเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ตื่นมาตั้งแต่ตีสาม กลางวันก็ทำงานอยู่เรื่อยๆ ให้พักส่วนใหญ่เราก็ไม่พัก ก็หาเรื่องทำก็ไม่รู้ว่า มันมีอะไรกันเยอะกันนักกันหนา แต่มันก็ไม่ขาดมือทำได้อยู่ตลอด ถ้าพูดอีกแง่หนึ่งก็คือ เบียดเบียนกิเลสความขี้เกียจขี้คร้าน ความเห็นแก่เนื้อแก่ตัว ทางคณะสงฆ์ หลวงปู่หลวงตา ผ้าขาวเมชีเราก็เพียรกันอยู่อย่างนั้น พี่น้องเหล่าพุทธบริษัทผู้ที่ ใฝ่ ในการประพฤติปฏิบัติ ก็แสวงหาไปเรื่อยๆ วันนี้ในภาคกลางวันตั้งแต่พระอาจารย์กลับมาจากในเมือง ก็มีพี่น้องจาก อำนาจเจริญมา พอพี่น้องอำนาจเจริญ ยังไม่ได้ลุกไป ก็มีพี่น้องจากเมืองอุบลมาจากวัดหนองป่าพง พี่น้องเมืองอุบล กำลังจะลุกไปก็มาจากกรุงเทพ นะกรุงเทพลุกออกไปก็มาจากบุรีรัมย์ในตอนค่ำ ก็อยากมาเห็น บุรีรัมย์ว่าจะนอนที่นี่ เขาก็คง ไม่เห็นแสดงว่าไม่อยู่ พรุ่งนี้มีงานแต่เช้ามาสองท่านก็แตกเป็นสองเสียง เสียงหนึ่งนี่คืออยากอยู่มาก นั่นแสดงว่า สิ่งที่เรากำลังทำ มันสะเทือนไปถึงจิต ไปถึงวิญญาณ ในใจของพี่น้องเหล่าพุทธบริษัท ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ดีมันก็ต้องดูดดี ในเมื่อเราทำคุณงามความดี มีจิตใจที่ศรัทธาต่อ บุญต่อกุศลต่อคุณงามความดีอย่างนี้ แม้บางคนอาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วอย่างแม่ชีเผา แล้วก็อีกหลายคนอายุไม่มากนักแต่ว่าก็ มีความเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายนี้ไม่พร้อม แต่ว่าใจมันพร้อม บางคนก็แข้งก็ขา แม่ชีบางคนก็เป็นคนเหล็ก เอาเหล็กฝังไว้ในเนื้อในตัว แต่เนื้อเหล็ก ร่างเหล็กมันก็ยังไม่เท่าใจเหล็กใจเพชร เรามีใจเหล็กใจเพชร ก็ใช้ชีวิตนี้ให้มันคุ้ม ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่ากับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา แล้วที่สำคัญร่างกายชีวิตเราเลือดเนื้อทั้งหมด ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ เราก็เอาเรื่องร่างกายเลือดเนื้อชีวิตเนี่ย ที่พ่อแม่ให้มาบำเพ็ญบุญ มารับใช้พระธรรม อันนี้มันเป็นเกียรติมากเลยโยม แต่มาถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดด้วย ใช้ชีวิตร่างกายของเราทั้งหมด รับใช้ธรรมะ บูชาธรรมะ ซึ่งธรรมะนี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ให้ความเคารพ พระพุทธเจ้าก็ให้ความนับถือ ยกไว้เหนือเศียรเหนือเกล้าได้ ฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำตั้งแต่ ตื่นมาแต่ดึกแต่เช้ามานั่งภาคเพียรเจริญภาวนา ได้ไหว้พระสวดมนต์ ได้กวาดลานวัดรดน้ำต้นไม้ ดูแลสวนผัก เข้าโรงครัวประกอบอาหาร แม้แต่กรรมการที่อยู่ในตัวเมืองศรีสะเกษอยู่กันทรารมอยู่อุทุมพร อยู่โนนคูนญาติธรรมเราปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องนำพาตนเองมา ค่าน้ำมันรถเนี่ยถ้าศรีสะเกษก็คง ประมาณ200 บาท ไปกลับเด้ ถ้าอุทุมพรพิสัยก็ประมาณ400โนนคูนก็ประมาณนั้น กันทรารมก็ประมาณเท่าศรีสะเกษ เรือจะเลยไปถึง300ก็ได้ โยมเรวัต สุภาพ นี่เป็นผู้ที่ กำลังเข้มข้นกับการ ถอดแบบถอด อุปกรณ์ในการสร้างพระมหาสถูปสารจี วิ่งไปวิ่งมาจากไพรบึงมาถึงที่นี่ ไปกลับอย่างน้อยก็400ไม่เหลือ ถึงแน่ๆ400 บาทเนี่ย เพราะมันต้องเลยอำเภอเมืองอำเภอพายุ แล้วก็ไปถึงอำเภอไพรบึง แต่ก็ยินดีในการมา ต้องการรับใช้ธรรมะ ต้องการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา น้ำใจบุคคลเหล่านี้ก็ไม่แพ้พวกเราที่อยู่ตรงนี้เหมือนกัน จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีว่า แม้เราจะเกิดท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาล เราก็ยังมองเห็นประโยชน์ มองเห็นประโยชน์จากชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว จะเก็บเกี่ยวเอาอะไร เป็นสมบัติของกระแสจิตวิญญาณ ให้เป็นเครื่องป้องกันภัยเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นที่พึ่ง ไม่ให้กระแสจิตวิญญาณนี้ต้องทุกข์ลำบาก ในโลกนี้ในโลกหน้า ไม่ต้องพูดถึงตายเนี่ย แม้แต่เรายังมีชีวิตอยู่นี่ร่างกายเราอ่อนล้าอาจจะมีเจ็บ มีบาดเจ็บจากการทำงาน มีความอ่อนล้า แต่ว่าเมื่อเรานึกถึงสิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์ ได้บูชาคุณพระศาสนา แรงกายแรงใจแรงสติแรงปัญญา ต่างดอกไม้ธูปเทียน มันจะเกิดความสุขเกิดปีติอยู่ภายใน เมื่อเกิดปีติก็จะส่งไปถึงปราโมทย์ส่งไปถึงความสุข ความสุขนั่นคือบุญ เมื่อตอนเรากำลังทำวัด ก็ได้สื่อสารกับโยมเรวัต ไปไกลอีกแล้ว ในการ ประมวล ค่าก่อสร้างมหาสถูปสารจี เพราะ ราคาวัสดุมันเพิ่มขึ้นเรื่อย แต่ก่อนนี่คาดไว้ว่า2 ล้าน อยู่ในดิน พร้อมทั้งพื้นข้างบนนั้นก็คงประมาณ3 ล้านอาตมาคิดว่าอย่างมาก เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยโยมเรวัตประเมิน ถอดแบบมาอยู่ที่ 4,780,000 กว่าบาท แต่พอวันนี้ละเอียดขึ้นมาหน่อย 5,800,000 ขึ้นมาแล้ว 5,800,000 กว่าบาท อยู่ในดินได้โผล่ขึ้นมาเป็นพื้น อันนี้ก็ โยมบางคนก็บอกว่าพระอาจารย์อย่าไปตกใจอย่ากลัว เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บมาบอกอย่างนั้น นั่นคือคนที่ใจสู้ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำ เป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบทอดพระศาสนา และก็จะเป็นแรงจูงใจแรงปลุกใจ ให้ผู้คนที่มาพบมาเห็นหรือแม้แต่ลูกหลานที่จะเกิดมาในโอกาสหน้าภายหลัง 50 ปี 100 ปี 300 500 ปีข้างหน้า จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้เขา ได้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาเพื่อรับใช้ธรรมะ เหมือนเราทำอยู่ในวันนี้ เราได้ออกจากเหย้าจากเรือน มาอยู่อย่างนี้หลวงปู่หลวงตาก็เหมือนกัน ตื่นมาแต่ดึกได้ตีละครั้ง เจริญสมาธิภาวนา เราอุทิศชีวิตถวายในพระศาสนาแล้ว เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอนุโมทนา นะแม้แต่ว่า โยมที่กำลังมาทำกุฏิหลังเล็กๆอยู่เนี่ย ก็ทุ่มเทแม้จะมีภาระทางบ้านยุ่งยาก แต่ก็แรง ปรารถนาบุญ ก็ยอมทิ้งการทิ้งงานตนเองมา2 วันแล้ว จากอำเภอกันทรลักษณ์ ก็คิดว่าพรุ่งนี้ ถ้าไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็คงไม่เกินอีก2 วัน ก็น่าจะเรียบร้อย เราทำสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้เกิดความสะดวกอันนี้ฟังไว้เด้อ เพื่อความสะดวก ของผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่จะมาร่วม ในการบำเพ็ญภาวนา ในวันข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่าผู้ที่มาอยู่มาพักมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย มีบุญมามากน้อยแค่ไหน จะเป็นพระคุณเจ้าหลวงปู่หลวงตาญาติโยมผ้าขาวแม่ชีเรา ถ้าเกิดไปพักกุฏิที่เราสร้าง สถานที่ที่เราเตรียมไว้แม้จะเป็นพื้นดินก็ตาม ถ้าเกิดบุคคลผู้นั้น รักษาศีลงดงาม เราก็พลอยได้บุญด้วยเด้ ธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเมื่อมาประพฤติปฏิบัติเห็นรอยมือรอยเท้าที่เราทำไว้ มีจิตใจที่ ระลึกนึกถึงความเสียสละ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารักษาศีล ให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดงดงาม บุญเกิดกับผู้นั้น แล้วก็สะท้อนชิ่งมาถึงเราด้วย ถ้าเกิดว่าเพียรประพฤติปฏิบัติ แล้วจิตสงบเป็นสมาธิ มีสติสัมปชัญญะรักษากายรักษาวาจา ให้มีความเป็นหนึ่ง มีความสงบ มีความร่มเย็นเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ บุญก็จะเกิดกับเราอีกไม่น้อย แล้วถ้ามากไปกว่านั้น ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติ ในวัดของเรา มีปัญญา เข้าอกเข้าใจในเงื่อนไขแห่งชีวิต เงื่อนไขแห่งวัฏสงสาร จะเป็นยังไงที่เนี่ย รู้ปล่อยรู้วาง มีดวงตาเห็นธรรมขึ้นมา เราจะได้บุญกี่มากน้อย ธรรมบริกรที่เราทำกันอยู่ ก็จะมีอานิสงส์ส่งให้เรามีการประพฤติปฏิบัติที่สะดวกขึ้นมา นี่เด้ ทางอาจารย์โกเอนก้าเนี่ย ได้ชี้ ประโยชน์ตรงนี้ไว้อยู่ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติแล้วมันติดขัด มันไม่สะดวกจิตไม่สงบ มีความฟุ้งซ่าน ก็ให้เราไปเป็นธรรมบริกร เป็นผู้ช่วย ผู้มาประพฤติปฏิบัติ เป็นผู้อุปถากดูแลให้ผู้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ มีความสะดวกสบายขึ้น ไม่ต้องมีปริโภทมีความกังวล แล้วสุดท้ายเมื่อเราไปประพฤติปฏิบัติ อานิสงส์นั้นก็จะส่งผล ให้เรามีการประพฤติปฏิบัติที่ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น นี่มันมีผลอย่างนั้น ดังนั้นเราทำได้มากได้น้อยก็ขอให้มีความ พอใจ มีความเต็มใจ มีความยินดีในการประพฤติปฏิบัติ ฤดูนี้ใบไม้มันร่วง เห็นไหมเนี่ย เรากวาดไว้อย่างดี วันนี้มันลมกันโชก แป๊บเดียวมันก็รกไปหมด เราก็ให้เป็นเรื่องธรรมชาติ ตามถนนหนทางตนลาน ลานหน้าศาลา พุทธบุตรลานหน้าโรงอาหาร เราก็กวาดถึงเวลากวาดเราก็กวาด มันจะร่วงมาอีกก็เป็นเรื่องธรรมดา เราก็พิจารณาเห็นสัจจะความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วครู่ สุดท้ายก็ต้องดับลง ใบไม้ที่มันร่วงตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็แตกมาจากยอด จากยอดของกิ่งไม้ จากยอดก็มาเป็นผลิใบอ่อน ผลิใบอ่อนออกมา จากใบอ่อน สี เนื้อ บางใบก็จะสีขาวบางพันธุ์ จากสีขาวก็จะเป็นสีน้ำตาล สีส้มประมาณนั้น ก็ผลิเป็นใบอ่อน ใบอ่อนก็เป็นใบกำลังเปล่งปลั่ง ถ้าเป็นคนก็ เหมือนเด็กน้อย วัยรุ่นหนุ่มสาว 14 15 18 19 20 บางใบก็อยู่จนแก่ จนแก่จน เหลืองจึงหล่นจากขั้ว ร่วงลงสู่พื้น แต่บางใบเนี่ย ถูกแมลงกัดกิน เหลือแต่ก้าน เนื้อของใบนี่หมดสิ้นไปแล้ว ก็ไม่ได้ร่วงง่ายๆ จนหมดเวล่ำเวลา จึงร่วง ลงมาถึงพื้นดิน เราเห็นใบไม้มีทั้งใบอ่อน บางทีก็ยอดหักร่วงลงมา ไม่ใช่อ่อนธรรมดา หักมาทั้งยอด มีใบอ่อน ใบกำลังสวยๆ สีเขียวกำลังเข้มเอิบอิ่มเต็มที่แต่ก็ร่วงลงมา ใบเว้าใบแหว่งใบขาด ใบแก่จนแห้งแล้วจึงร่วงก็มี ก็เปรียบได้กับชีวิตคน เด็กทารกเด็กโตวัยรุ่นหนุ่มสาวกลางคนวัยทำงาน วัยผู้เฒ่าแล้วผู้แก่แล้ว บางทีก็มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ใส่สายน้ำเกลือใส่สายออกซิเจนใส่สายเลือดสายอาหารสายปัสสาวะนุงนังไปหมด แต่ก็ไม่ยอมตายง่ายๆก็เหมือนกับกิ่งใบไม้ ที่โดนแมลงกัดกินด้วงชอนชัย เหลือแต่ก้าน แต่ก็อยู่ หรือบางใบก็ขาดวิ่นไปเกือบหมด พิจารณาอย่างนี้เราก็จะเห็นสภาพสภาวะของธรรม สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นไหลเวียนไปเรื่อยๆ เดินทางไปเรื่อยๆ ชีวิตนี่คือการเดินทาง เดินทางจากเกิดไปหาตายนี่โยม ไม่ใช่การขี่รถขี่เรือขี่เครื่องบิน ไปอย่างเดียวอันนั้นก็เป็นเรื่องโลกโลกไป ชีวิตคือการเดินทางอย่างนั้นเราก็เห็นว่ามันเดินจริงๆแต่ที่แน่ๆก็คือเดินจากวันเกิดไปหาตาย เดินจากท้องแม่ ไปหาโลง ในระหว่างทางนี้ เราจะเก็บเกี่ยวอะไร ทำอย่างไรชีวิตจะมีค่า ชีวิตจะมีประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้า ประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติพระศาสนา จึงบอกว่าสิ่งที่เรากำลังร่วมกันทำ ก็อย่าให้มันเหนื่อยมันล้า ไปฟรีๆ อย่าให้มันเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจไปด้วย ร่างกายมันเหนื่อยพักมันก็ฟื้น ใจเราอย่าให้มันเหนื่อยนะ ให้ใจเรากระปรี้กระเปร่าให้ใจเรามีความสุข เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นเรื่องประเสริฐสูงสุดแล้ว เอาเรี่ยวเอาแรง รับใช้ธรรมะ รับใช้พระพุทธเจ้า รับใช้พระศาสนา เรากำลังเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับผู้มีบุญ ต้อนรับคนบุญเนี่ย ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมผ้าขาวแม่ชีทั่วสารทิศ ที่จะมาเยี่ยมมาเยือนวัดป่าโนนกุดหล่มเรา 14-24 กุมภาที่จะถึง แต่ว่าก็ไม่แน่ ว่าพี่น้องจะสะดวกแค่ไหน เนื่องจากสถานการณ์โควิดมันเป็นอย่างนี้ มาตรการของจังหวัดศรีสะเกษก็ออกมาตรการมาแล้วว่า ถ้ามีการจัดงานบุคคลร่วมงานต้องฉีดวัคซีนครบ3เข็มก่อน ฉะนั้นญาติโยมพูดถึงวาระถึงโอกาส ที่ต้องฉีดเข็มที่3ก็พากันไปฉีดเด้อ ฉีดวัคซีนครบ3เข็ม แล้วก็ไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงอันตรายกับโรคโควิด แล้วที่สำคัญวันที่มาร่วมงานนี่ต้องตรวจ ATK ไม่เกิน72ชั่วโมงคือ3วัน ตรวจ ATK ไม่เกิน72ชั่วโมง อันนี้ถือโอกาสฝากข่าวไปถึง ยังไงก็ประสานมาก่อน ที่ 0895828999 การเตรียมเนื้อเตรียมตัว เตรียมหยูกเตรียมยาที่ประจำตัวยาประจำโรคนี่แหละ โรคอะไรเราก็เตรียมมา ถ้ามันเป็นไปได้ก็เตรียมเสื่อมาด้วย เตรียมผ้าห่มมาด้วย เพราะ ระยะนี้นี่โรคโควิดระบาดเราก็ไม่รู้ ถ้าเรามาใช้ผ้าห่มร่วมกับเพื่อน ก็ไม่รู้ว่าใครต่อใครห่มไว้ จะให้แม่ขาวแม่ชีไปซักทุกผืน มานอนวันสองวันก็เอาผ้าห่มไปซักก็คงไม่ไหว แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยเราก็เตรียมของเรามาให้พร้อม แม้แต่ภาชนะที่เราใส่อาหารกิน เป็นกะละมังเป็นโถก็แล้วแต่ ก็เตรียมของเรามาด้วยก็ให้มันพอดีพอดี ของใช้ส่วนตัว คิดว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์มาก ทางลานธรรมเราก็ขยายไฟฟ้าแสงสว่างออกไป ด้านข้างอีก1แถว ด้านหลังเพิ่มอีก2แถว เพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความงดงามด้วย ก็เตรียมไว้พอสมควรค่อยๆทำไป วันนี้วันที่18แล้ว เหลือเวลาอีก20วัน 25 วันเนาะ อย่างมากเอา 20 วันซะ 20 วันเต็มๆในการเตรียมความพร้อม ดังนั้นญาติโยมผู้ มีจิตศรัทธา อยากจะมาร่วมเตรียมการเตรียมงานก็มาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแหละ ถ้ามีเลื่อยไฟฟ้ามาด้วยก็ดีเพราะต้นไม้นี่ตายลงเยอะ มัน รับแสงไม่ทันเพื่อน มันก็เลยตายลง ถ้ามีเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยโซ่ เลื่อยโซ่ยนต์เนาะ มาช่วยตัดต้นไม้ออก มันก็จะเร็วขึ้นมีฟาง นะฟางปูนั่ง ก็รับได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปรับได้มากอยู่ นะต้องการมากอยู่เด้อ ผู้เป็นช่าง เปลี่ยนประตูดูแลประตูห้องน้ำมัน เสียหายก็มีอยู่หลายอัน เครื่องมือช่างมาเจาะใส่กรอน เปลี่ยนประตูอะไรโยมผู้เป็นช่าง ถ้ามีเวลาว่างอยากได้บุญก็เจริญพร มาช่วยกันถือว่า ไม่ใช่วัดใครเป็นวัดของเราทุกคนวัดของพระพุทธเจ้า วันนี้อาตมาก็คง <coughs> จะปรารภธรรมคุยกับพี่น้องเพียงเท่านี้ นะต้องการให้เราได้ พักผ่อนนะผู้ที่ทำงานมาเหนื่อย ฟังธรรมเราก็สามารถไปติดตามฟังได้ทาง YouTube นะทาง YouTube เพิ่มเติมได้ อนุโมทนาสาธุสำหรับหลายๆท่านบอกว่า ฟังไปด้วย เจริญสมาธิไปด้วยทุกวันทุกวัน ตื่นมาก็เปิดเลย นะฟังธรรมะควบคู่ไปกับการเจริญสมาธิบางท่านก็บอกว่าทำงานไป แม้แต่ขายของ ก็เปิดธรรมะฟังไปด้วย ได้สติ บางทีก็ไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้แล้ว เมื่อได้ฟังธรรมก็มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อก็ยินดี อนุโมทนาสาธุชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่า นะเราต้องสู้จนถึงที่สุด ในขณะที่เราเป็นอยู่ก็บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลไปด้วย เก็บเกี่ยวบารมีไปด้วยความทุกข์นั่นแหละ มันจะเป็นช่องทางให้เราเห็นทางที่จะออกจากทุกข์ นะพระพุทธเจ้าไม่ให้เราหนี เมื่อประสบความทุกข์ก็จงเรียนรู้ทุกข์แล้วหาเหตุแห่งทุกข์ให้มันเจอ เมื่อหาเหตุแล้วก็ดับที่เหตุนั้นเมื่อดับเหตุได้ทุกข์ก็จะดับลงไป โดยเฉพาะการเจริญสมาธิ มีสติในอารมณ์ปัจจุบันนี่แหละ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ เมื่อเรามีสติในอารมณ์ปัจจุบันปั๊บ ความทุกข์มันก็หยุดลง เมื่อเราเผลอสติมันก็ก่อตัวขึ้นมาใหม่เพราะสังขารเนี่ยมันก่อให้เกิดทุกข์สังขารคือความคิดความปรุงแต่ง เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันจิตไม่ปรุงแต่งความทุกข์มันก็ไม่เกิด เมื่อเราเผลอสติมันปรุงใหม่คิดใหม่ก็ทุกข์อีก มันก็ต่อสู้กันอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อเราเข้าอกเข้าใจ มีศิลปะในการดำเนินชีวิตรู้ปล่อยรู้วาง รู้สลัดออกสลัดคืน อนาลโยไม่มีที่เกาะที่ยึดจิตก็เป็นอิสระธรรมะก็แก่กล้าขึ้นมานะวันนี้ก็ใช้เวลาเท่านี้เนาะ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ